อยากกินชาไทยเหรอ เขาจะไปกินชาไทย เขาไม่กินชาเขียวถ้าไม่ใช่ที่กำแพงอะ
เก็บหน้าบ้าน
อะไรนะ
เก็บหน้าบ้าน
เก็บหน้าบ้าน ไปกินชาไทยก่อนตอนเย็นเราจะได้เจอกัน จะได้ดีด เล่าแก้วอันนี้ก่อนน้องเสร็จแล้ว อันสุดท้าย
เก็บอันนี้ใส่ขยะไม่มีถุงขยะเพราะถุงแมวมากลับมา เจอเป็น แล้วก็รองเท้าไปใส่ในรถเนาะซักไว้ให้ทั้งสามคู่แล้ว
ครับ อุ้ยคิ้วหลุดเลยคิ้วหลุดเลย แก้วผมหนึ่ง ใช่ไหมอะ พอติดไปแล้วอะ มันก็เหมือนแบบ เหมือนสกรีนลงไปเลยอะ แต่ไม่ได้สกรีน หวานร้อยหวานหวานชลบุรีค่ะไม่เอาหวานร้อยหวานชลบุรีชลบุรีคือไม่ได้หวานร้อย ใช่ค่ะ ไปดีกว่า เดี๋ยวส่งพระกิ้ว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวหรอกเขาเรียกเกรงใจ เก็บก่อน ชลบุรีหวานอะไร ก็คือหวานชลบุรีไง ชลบุรีคือหวานชลบุรีคือหวานแบบ โคตรละหวานอะโคตรละหวานอะ หวานที่สุดแบบหวานเกินร้อยหวานชลบุรีอะหวานที่ไม่มีอยู่จริงในประเทศไทย ไปแล้ว หวานพัน คือหวานปกติคือหวานร้อย หวานปกติของคนชลบุรี ไม่ใช่ดิ หวานปกติของคนชลบุรีคือ หวาน2,000แต่ถ้าหวานแบบ หวานน้อยค่ะ หวานน้อยคือ100% หวานน้อยคือ100%แต่ถ้าหวานชลบุรีเลยก็น่าจะแบบตัดขาตัดแขนไปเลย ไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ย bye bye ลงไลฟ์ก่อน bye bye นะ
คาทะเลงาม